สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผม Mr.K สตูดิโอ และวันนี้ผมจะมาสปอยกับหนังเรื่อง ผู้บัญชาการล่าสุดขอบโลก หนังในปี สองพันสาม จะเป็นยังไง เมื่อเรือรบที่คิดว่ายิ่งใหญ่ที่สุดของอังกฤษต้องไล่ล่าเรือรบอันทันสมัยของกองทัพเรือฝรั่งเศส จากผู้ไล่ล่าต้องกลายมาเป็นการหนีตาย พวกเขาจะเอาตัวรอดได้ยังไง เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เรือรบหลวงเซอร์ไพรส์ของอังกฤษมีปืนใหญ่ ยี่สิบแปด กระบอก ลูกเรือประจำการ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คน คำสั่งจากกองบัญชาการถึงกัปตันแจ็คผู้ควบคุมเรือเซอร์ไพรส์ให้เขานำเรือมุ่งหน้าสู่แปซิฟิกเพื่อเข้าสกัดเรืออาเครอน สัญชาติฝรั่งเศส โดยมีเจตนาในการนำสงครามมาสู่น่านน้ำให้จัดการจม เผาหรือยึดครอง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้า เรือเซอร์ไพรส์ได้ออกปฏิบัติการตามคำสั่งตามไล่ล่าเรืออาเครอน พวกเขาต้องแล่นเรือตามล่ามานานหลายวัน แต่ก็ยังไม่เจอเรืออาเครอนสักที จนมาวันหนึ่ง ขณะเรือเซอร์ไพรส์ของอังกฤษกำลังทำการลาดตระเวนหาเรืออาเครอนตามคำสั่งที่ได้มา ก็ได้มีกะลาสีคนหนึ่งตะโกนบอกว่าเขาได้ยินเสียงระฆังจากทางด้านขวาไกลๆ นายทหารฝึกหัดที่มีชื่อว่าฮอนลอม ซึ่งเขาได้เข้าเวรทำหน้าที่ควบคุมเรือ ในตอนที่กัปตันแจ็คกำลังพักผ่อนอยู่ เขาเดินเข้ามาเช็คและก็ส่องกล้องดูตามทิศทางที่ลูกเรือบอก และฮอนลอมก็ได้เห็นอะไรบางอย่างคล้ายๆกับเรือ แต่เขาก็ไม่แน่ใจ เพราะบริเวณนั้นหมอกมันหนาเป็นอย่างมาก ด้วยความที่ตัวเองก็ไม่แน่ใจ เขาก็เลยไม่กล้าตัดสินใจที่จะทำอะไรลงไป ปีเตอร์ที่เป็นนายทหารฝึกหัดอีกคน เขาก็เข้ามาถามฮอนลอมว่าเขาเห็นอะไร แต่ฮอนลอมก็บอกว่าเขาเห็นเรือ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะจริงไหม ปีเตอร์ก็ถามว่าแล้วจะเอายังไงกันต่อ ให้ลั่นกองรบเลยไหม เพราะว่าเวลานี้เป็นเวรสั่งการของฮอนลอม เขาจะต้องตัดสินใจทุกอย่างแทนกัปตัน ฮอนลอมที่ไม่กล้าตัดสินใจอะไรทั้งนั้น เพราะเขากลัวว่ามันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เขาคิดก็ได้ เขาจึงบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอายังไงกันต่อดี พวกลูกเรือได้ยินแต่ยืนรอคำสั่ง ลูกเรือต้องการให้ฮอนลอมนั้นออกคำสั่งให้พวกเขาจัดการเรื่องนี้ยังไง ปีเตอร์เห็นฮอนลอมไม่ยอมตัดสินใจอะไรสักที ทำให้ปีเตอร์ก็เลยต้องตะโกนสั่งการแทน ให้ลั่นกองรบเตรียมพร้อมรับศึก พวกลูกเรือทั้งหมดก็ประจำที่เตรียมต่อสู้ กัปตันแจ็คได้ยินเสียงกองรบ เขาก็รีบขึ้นมาบนดาดฟ้าเรือ และเขาไปถามฮอนลอมว่าเขาเห็นอะไร ฮอนลอมก็บอกแต่ว่าเขาเห็นเรือแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเรือของศัตรูไหม และตอนนี้มันก็ได้หายไปกับหมอกไปแล้ว กัปตันแจ็คส่องกล้องดูในจุดที่ฮอนลอมชี้ แต่ก็ไม่เจออะไรตามที่ฮอนลอมคิด กัปตันมองหน้าฮอนลอม ฮอนลอมก็นึกว่าเขาจะโดนด่าแล้ว แต่กัปตันก็ชื่นชมว่าฮอนลอมทำแบบนี้ถูกแล้ว ไม่ประมาทนั้นดีที่สุด แล้วกัปตันแจ็คก็สั่งให้ตีระฆังเพื่อยกเลิกการพร้อมรบ กัปตันแจ็คกำลังหันหลังกลับไปในเรือ เขาก็รู้สึกอะไรบางอย่างขึ้นมา กัปตันแจ็คหันกลับไปส่องกล้องดูอีกรอบ และเขาก็เห็นแสงวาบมาจากในหมอก กัปตันรู้เลยว่านี่คือแสงจากการยิงปืนใหญ่ เขาจึงสั่งให้ทุกคนรีบหมอบลงเดี๋ยวนี้ แล้วกระสุนปืนใหญ่จำนวนมากก็พุ่งเข้าใส่เรือเซอร์ไพรส์กระสุนชุดแรกของศัตรูยิงเข้ามาอย่างหนักกัปตันแจ็คส่องกล้องไปดูก็เห็นเรือศัตรูกัปตันจึงสั่งให้ทุกหน่วยเตรียมพร้อมรบแล้วก็แล่นเรือพุ่งเข้าหาศัตรูกัปตันแจ็คตามล่าลำนี้มานานแล้วและนี่ก็คือเรืออาเครอนหน่วยปืนใหญ่ของเรือเซอร์ไพรส์ก็เตรียมรอยิงเมื่อเข้าระยะและเรือทั้งสองลำก็เข้าขนาบข้างกันปืนใหญ่ทั้งสองฝ่ายถูกจุดชนวนเสียงปืนใหญ่ดังไปทั่วทะเลลูกเรือหลายนายถูกปืนใหญ่เล่นงานทั้งบาดเจ็บและก็ล้มตายและเรืออาเครอนก็แล่นผ่านไปมันกำลังจะกลับมาอีกครั้งด้วยเรืออาเครอนของศัตรูถูกสร้างขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งลูกปืนของพวกเขาแทบจะทำอะไรมันไม่ได้ส่วนเรือเซอร์ไพรส์ถูกยิงเสียหายไปหลายส่วนตอนนี้ดูท่าทางแล้วพวกเขาไม่อาจจะสู้ศัตรูได้จากที่จะตามล่าเขากลับกลายเป็นว่าศัตรูล่าพวกเขาซะเองเรือเซอร์ไพรส์เสียหายอย่างหนักใบเรือขาดหางเสือเรือก็ถูกทำลายตอนนี้เรือเซอร์ไพรส์กลายเป็นเป้านิ่งแต่กัปตันแจ็คก็ไม่ยอมง่ายๆเขาสั่งเอาเรือเล็กลงน้ำแล้วก็ลากเรือเซอร์ไพรส์หนีเข้าไปในหมอกหนาเรืออาเครอนที่กำลังไล่ตามหลังพวกเขาก็เริ่มจะเลือนลางหายไปในหมอกและเรือเซอร์ไพรส์ก็สามารถแล่นเข้าหมอกได้สำเร็จกัปตันสั่งให้ทุกคนเงียบเสียงเพื่อไม่ให้ศัตรูได้ยินและเรือเซอร์ไพรส์ก็สามารถหนีรอดมาได้ หลังจากหนีรอดมาได้กัปตันก็ลงไปตรวจสอบความเสียหายที่ส่วนต่างๆของเรือแต่ละส่วนก็ได้รับการซ่อมแซมเบื้องต้นไปแล้วกัปตันก็ไปที่ห้องพยาบาลเพื่อดูคนเจ็บกัปตันแจ็คถามหมอสตีเฟนหัวหน้าหมอประจำเรือที่เป็นเพื่อนสนิทของเขาว่ามีลูกเรือเจ็บเท่าไหร่ตายเท่าไหร่หมอสตีเฟนก็รายงานไปว่าตายเก้าบาดเจ็บยี่สิบเจ็ดแล้วหลังจากนั้นหมอสตีเฟนก็พาไปดูคนไข้ที่เจ็บหนักคนแรกชื่อว่าโจลูกเรืออาวุโสที่โดนยิงเข้าที่หัวเศษกะโหลกของเขาฝังเข้าไปในสมองส่วนอีกคนก็คือเด็กที่เป็นนายทหารฝึกหัดที่มีชื่อว่าเบกเน่เด็กคนนี้เป็นลูกขุนนางใหญ่เพื่อนของกัปตันแจ็คคนนี้บาดเจ็บหนักโดนสะเก็ดระเบิดเข้าที่แขน จากนั้นกัปตันแจ็คก็เรียกประชุมนายทหารเพื่อสรุปสถานการณ์ในวันนี้ซึ่งตอนนี้พวกเขาได้ทราบแล้วว่าเรืออาเคลอนเรือฝ่ายศัตรูนั้นเป็นเรือที่ดีกว่าใหญ่กว่าอำนาจการยิงที่มากกว่ากระสุนปืนใหญ่ของพวกเขาแทบจะทำอะไรเรือพวกมันไม่ได้ พวกเขายิงระยะสองร้อยหลาแต่ทำอะไรเรือไม่ได้เรืออาเคลอนมีลำกล้องปืนใหญ่ที่ยาวกว่ายิงได้ระยะไกลกว่าดูแล้วเรือเซอร์ไพรส์ของพวกเขาไม่มีทางสู้เรืออาเคลอนได้เลยเรือเซอร์ไพรส์เสียหายหนักมากพวกนายทหารบอกว่าพอจะสามารถซ่อมแซมเรือเพื่อแล่นกลับบ้านได้กลับไปตั้งหลักเพื่อหาทางสู้กับเรืออาเคลอนแต่ว่ากัปตันแจ็คก็บอกว่าเราจะไม่กลับบ้านเราจะทำภารกิจไล่ตามเรืออาเคลอนต่อจากคำพูดนี้ก็ทำให้ลูกเรือมองหน้ากัปตันทันทีจากที่พวกเขาโดนกันมาพวกเขาก็รู้ดีว่าเรือเซอร์ไพรส์ในสภาพแบบนี้จะสามารถสู้เรืออาเคลอนได้ยังไงหรือถึงแม้ว่าเรือเซอร์ไพรส์จะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ก็ไม่อาจจะสู้เรืออาเคลอนได้อยู่ดี กัปตันอธิบายว่าถ้าปล่อยเรืออาเคลอนไว้แบบนี้มันจะสร้างความเสียหายให้กับทัพเรือของอังกฤษอย่างมากโดยที่กัปตันพวกเขามั่นใจในเรือเซอร์ไพรส์พวกเขาจึงต้องเอาด้วย และพวกลูกเรือก็ทำการซ่อมแซมเรือโดยจัดการซ่อมกลางทะเลโดยไม่ต้องเทียบท่าเพื่อประหยัดเวลาให้ได้มากที่สุด ส่วนคุณหมอสตีเฟนก็ทำการรักษาคนไข้ที่มีอาการเจ็บหนัก คนแรกก็คือนายทหารเด็กที่มีชื่อว่าเบกเน่ด้วยแขนข้างหนึ่งของเบกเน่โดนเศษไม้แหลมแทงเข้าที่แขนจนเป็นแผลขนาดใหญ่ ถ้าไม่ตัดแขนแผลต้องติดเชื้อและก็ตายแน่ หมอสตีเฟนทำการตัดแขนแบบสดๆโดยไม่ใช้ยาชา แบกเน่เขาเป็นแค่เด็กแต่ก็สามารถทนเจ็บจนการผ่าตัดผ่านไปด้วยดี หมอสตีเฟนก็ชมว่าเขาไม่เคยเห็นใครกล้าหาญเท่านี้เลย คนต่อมาที่เร่งรักษาก็คือตาเท่าโจที่โดนยิงที่หัวจนเศษกะโหลกฝังเข้าไปในสมอง หมอสตีเฟนจัดการผ่าตัดเอาเศษกะโหลกออกมาจากสมองได้สำเร็จ หมอสตีเฟนเป็นหมอผ่าตัดที่มีชื่อเสียงที่เก่งอย่างมาก และนอกจากนี้เขาก็ยังเป็นนักชีววิทยา มีความรู้เรื่องสัตว์และก็พืชมากมาย หลังจากนั้นกัปตันแจ็คก็มาเยี่ยมแบกเน่ กัปตันแจ็คเอาหนังสือประวัติของลอร์ดเนลสันแม่ทัพเรือผู้ยิ่งใหญ่ของอังกฤษที่แขนขาดข้างหนึ่งเหมือนกับแบกเน่ กัปตันแจ็คอยากจะให้แบกเน่นั้นลองอ่านมันดู เพื่อเป็นการให้กำลังใจตัวเอง ถึงไม่มีแขนก็สามารถควบคุมลูกเรือตัวเองได้เก่งได้ แล้วก็มีลูกเรือสองคนเข้ามาหากัปตันแจ็คที่ห้อง สองคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกัน วาลี่และเนอร์เกิล พวกเขาเอาโมเดลจำลองมาให้กับกัปตันแจ็คและบอกว่าวาลี่เคยทำงานอยู่ที่อู่ต่อเรือ และอู่นั้นก็ต่อเรืออาเคลอน วาลี่จำเรือลำนี้ได้ เขาก็เลยเล่ารายละเอียดทุกอย่างของเรืออาเคลอนให้กับเนอร์เกิลฟัง และเนอร์เกิลก็สร้างโมเดลจากคำบอกเล่าของวาลี่ กัปตันแจ็คก็ดีใจอย่างมากที่ได้ข้อมูลเรือของอาเคลอนมา ตัวเขาเองจะได้ทำการวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของศัตรูเพื่อหาช่องทางในการโจมตีเรือ แต่หลังจากทำการวิเคราะห์ เขาก็ได้เจอแต่จุดแข็ง มันแทบไม่เจอจุดอ่อนแม้แต่น้อย เรืออาเคลอนถูกต่อขึ้นมาโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เกาะของเรือทำมาจากไม้หนาสองฟุต ซึ่งถ้ายิงจากระยะไกลๆเรือเซอร์ไพรส์แทบจะยิงไม่เข้า โดยโครงสร้างของเรืออาเคลอนก็ยังถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี ทำให้แล่นได้ไวกว่าเรือขนาดใหญ่ทั่วไป และมีจำนวนปืนใหญ่มากถึง สี่สิบสี่ กระบอก เยอะกว่าเรือเซอร์ไพรส์ที่มีแค่ ยี่สิบแปด กระบอก ปืนใหญ่ของพวกมันก็ยังมีขนาดที่ลำกล้องยาวกว่า จึงสามารถยิงได้แม่นยำและได้ไกล ดูเหมือนว่าเรืออาเคลอนมีดีกว่าเรือของพวกเขาเป็นอย่างมาก แล้วพวกเขาจะสู้มันได้ยังไง แต่กัปตันแจ็คก็บอกว่าถึงมันจะแข็งแกร่งแค่ไหน ก็ยังมีจุดอ่อนที่ท้ายเรือเหมือนกับเรือทั่วไปอยู่ดี หลายวันต่อมาหลังจากที่ซ่อมแซมเรือเสร็จ เรือเซอร์ไพรส์ก็ได้ไปหาเสบียงเพิ่มเติมกับชนพื้นเมือง พวกชนพื้นเมืองก็ได้ข้อมูลว่าเขาเห็นเรืออาเคลอนแล่นผ่านมาทางนี้ไปเมื่อหลายวันก่อน กัปตันแจ็คที่ได้ข้อมูลมา เขาก็ได้วางแผนเพื่อจะตามไล่ล่าเรืออาเคลอน เรือเซอร์ไพรส์ออกเดินทางกันต่อ และในวันถัดมาลูกเรือก็ได้มาแจ้งกับกัปตันแจ็คว่าพบเรือขนาดใหญ่กำลังไล่ตามมาจากด้านหลังเป็นเรืออาเคลอน เรืออาเคลอนแอบจอดอยู่แถวชายฝั่งรอให้เรือเซอร์ไพรส์แล่นเลยไปก่อน แล้วก็ค่อยแล่นไล่ตามหลังมา เรือเซอร์ไพรส์อยู่ในจุดที่เสียเปรียบ กัปตันแจ็คจึงสั่งให้ลูกเรือรีบแล่นหนีสุดกำลัง ซึ่งจากการคำนวณของกัปตันแจ็คแล้ว เรืออาเครอนจะได้ตามพวกเขามาทันตอนพระอาทิตย์ตกดิน ให้หนีให้ได้จนถึงตอนนั้น เรือสองลำไล่ตามกันมาจนถึงตอนเย็น เรืออาเครอนลองยิงเช็คระยะ และเมื่อท้องฟ้ามืดสนิท แล้วกัปตันแจ็คก็ให้ลูกเรือเอาแพเล็กที่แอบทำตอนกลางวันลงน้ำ จากนั้นก็ให้นายทหารฝึกหัดที่มีชื่อว่าปีเตอร์ลงไปที่แพเล็กนั้น แพเล็กลอยไปด้านหลังของเรือเซอร์ไพรส์แล้วปีเตอร์ก็จุดไฟตะเกียงบนแพเล็ก แล้วดับไฟที่เรือเซอร์ไพรส์จากนั้นปีเตอร์ก็โดดลงจากแพว่ายน้ำกลับมาที่เรือ กัปตันแจ็คบังคับให้เรือเลี้ยวไปอีกทาง หลอกให้เรืออาเครอนไล่ตามแพไป แล้วแผนของพวกเขาก็ได้ผล ตอนนี้เรืออาเครอนไล่ตามแพเล็กไปแทนแล้ว กัปตันแจ็คจึงสั่งให้ทุกคนพักได้ คืนนี้เขาจะประจำการบนดาดฟ้าเรือเอง และพอผ่านไปได้ครึ่งคืน กัปตันจึงสั่งให้หันหัวเรือกลับทางเดิม เพื่อตีตลบหลังเรืออาเครอน และพอถึงตอนเช้า เรือเซอร์ไพรส์ก็มาอยู่ด้านหลังเรืออาเครอนแทนแล้ว กัปตันแจ็คสั่งให้ไล่ตามสุดกำลัง ซึ่งระหว่างการไล่ล่า พวกเขาก็ต้องเจอกับพายุขนาดใหญ่ กัปตันก็สั่งให้ลูกเรือมายืนเกาะแถวขอบเรือ เพื่อให้มีพื้นที่รับลมเพิ่มขึ้น เรือจะได้ไปเร็วขึ้น หัวหน้าช่างเรือก็เตือนกัปตันไปว่า เสาเรือที่เพิ่งซ่อมเสร็จมันไม่แข็งแรงพอที่จะแล่นเต็มกำลังขนาดนี้ ถ้าฝืนทับแบบนี้เสาเรือได้หักแน่ แต่กัปตันก็สั่งให้ไล่ตามต่อ และแล้วเสากระโดงกลางของเรือก็ทนแรงลมไม่ไหว แล้วก็หักโค่นลงมา วาลีคนที่เคยอยู่อู่ต่อเรืออาเคลอน และให้ข้อมูลเรืออาเคลอน ก็ทำหน้าที่บนเสากระโดงนี้พอดี มันจะทำให้เขานั้นได้ตกลงไปในทะเล วาลีพยายามว่ายน้ำเกาะเชือก เพื่อจะกลับขึ้นเรือ ซึ่งเสากระโดงมันมีเชือกผูกกับเรือทำให้หลังเรือ แล้วตอนนี้มันก็จะทำให้เรือล่ม กัปตันก็ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเสี่ยงรอวาลีกลับขึ้นเรือก่อน หรือว่าจะตัดเชือกเพื่อไม่ให้เรือจม สุดท้ายกัปตันก็ต้องตัดสินใจรักษาเรือเอาไว้ ไม่อย่างนั้นต้องตายกันหมดทั้งเรือแน่ กัปตันกับเนอร์เกิลแล้วก็ฮอนลอมตัดเชือกเสากระโดงทิ้งเพื่อรักษาเรือเอาไว้ และทำให้วาลีต้องจมน้ำตายไปในทันที เนอร์เกิลก็ได้แต่ยืนมองเพื่อนรักจมหายไปในทะเล กัปตันแจ็คก็รู้สึกเสียใจไม่น้อย ที่เขาต้องปล่อยให้ลูกเรือของเขานั้นต้องตาย หมอสตีเฟนก็เข้ามาปลอบกัปตัน เขาบอกว่าเขาเองตอนที่เขาช่วยคนไข้เอาไว้ไม่ได้ เขาก็เสียใจเหมือนกัน แต่ความจริงคนที่ทำให้คนไข้ตายไม่ใช่เขาแต่ว่าเป็นศัตรู ถ้าจะมีอะไรสักอย่างที่ผิด สิ่งนั้นก็คือสงคราม หลังจากได้ฟังเพื่อน กัปตันแจ็คก็กลับมาได้อีกครั้ง จากนั้นเรือเซอร์ไพรส์ก็มุ่งหน้าไปยังเกาะกาลาปากอสเพื่อทำการซ่อมแซมเรือแล้วก็เติมเสบียง หมอสตีเฟนก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจอย่างมาก เพราะว่ากาลาปากอสเป็นเกาะที่มีสิ่งมีชีวิตหลากหลาย มีสัตว์และมีพืชแปลกๆมากมาย เป็นสวรรค์ของผู้ชื่นชอบการศึกษาเรื่องสัตว์อย่างหมอสตีเฟนอย่างมาก แล้วเรือก็ถึงเกาะกาลาปากอสที่นี่มีสัตว์แปลกๆมากมายที่หมอไม่เคยเห็น หรือว่าได้เคยศึกษามาก่อน หมอส่องกล้องดูอย่างตื่นเต้น อีกเดี๋ยวก็ได้ลงไปดูใกล้ๆแล้ว แล้วกัปตันแจ็คก็ได้ส่องกล้องไปเห็นเรือลำหนึ่งกำลังโบกธงขอความช่วยเหลือ กัปตันแจ็คได้เข้าไปช่วยและให้คนพวกนั้นขึ้นมาบนเรือ พวกเขาเล่าให้ฟังว่าพวกเขาเป็นลูกเรือของเรือล่าปลาวาฬอังกฤษ ซึ่งพวกเขาโดนเรืออาเคลอนเข้าโจมตี เผาเรือทิ้ง แล้วก็ปล้นสินค้าไปมากมาย พวกลูกเรือก็โดนจับไปหลายคน ลูกเรือที่หนีรอดมาได้ก็มีแต่พวกเขาเท่านั้น กัปตันแจ็คจึงสั่งให้ยกเลิกขึ้นฝั่งกาลาปากอส แล้วสั่งให้เรือเซอร์ไพรส์นั้นมุ่งหน้าตามล่าเรืออาเคลอนต่อ หมอสตีเฟนที่แต่งตัวรอกะว่าจะลงไปสำรวจเต็มที่ แต่เขาก็ต้องผิดหวัง ด้วยความผิดหวังก็มานั่งซึมในห้องของตัวเอง เบกเน่ที่จับแมลงมาได้ตัวหนึ่ง เขาก็เอามาให้กับหมอแล้วก็บอกว่ามันน่าจะเป็นแมลงของเกาะกาลาปากอส อย่างน้อยถึงจะไม่ได้ลงไปสำรวจ แต่ก็มีอะไรติดไม้ติดมือกลับมา เรือเซอร์ไพรส์ก็ออกทะเลไปทำภารกิจต่อ พวกเขาแล่นเรือมาได้สักระยะก็ต้องมาเจอกับเขตอับลม เขตอับลมเป็นเหตุการณ์ทะเลที่น่ากลัวเอาอย่างมากสำหรับในยุคนั้น มันคือการที่ไม่มีลมพัดเลยแม้แต่นิดเดียว เรือที่ใช้ลมในการขับเคลื่อนอย่างเรือยุคนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากจะรอ แต่ก็มีทางเลือกหนึ่งที่สามารถทำได้นั่นก็คือการพายเรือ แต่ว่าถ้าฝืนพายเรือไปก็ไม่รู้ว่าจะหลุดจากตรงนี้เมื่อไหร่ อาจจะเหนื่อยตายกันก่อนก็ได้ พวกเขาจึงเลือกที่จะรอแบบนี้ยังดีกว่า และเรือเซอร์ไพรส์ก็มาเจอกับเขตอับลมอยู่หลายวัน ลูกเรือเริ่มเกิดความกังวลกับเหตุการณ์นี้ที่ไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่ แล้วตาเฒ่าโจก็พูดขึ้นมาถึงเรื่องของโจนา โจนาเป็นเรื่องราวในคัมภีร์ไบเบิลที่เล่าถึงคนบาปคนหนึ่งบนเรือที่ทำให้พระเจ้าพิโรธและทำให้คนทั้งเรือนั้นต้องพบกับโชคร้าย พวกลูกเรือก็เริ่มพูดถึงโจนากันมากขึ้น แล้วก็คุยกันว่าใครกันคือโจนา คนดวงซวยที่พาพวกเขามาเจอกับสถานการณ์แบบนี้กลาสีเนอร์เกิลบอกกับทุกคนว่านายทหารฮอนลอมคนนี้คือโจนา วันที่โดนเรืออาเคลอนเข้าโจมตีครั้งแรกก็เป็นการเข้าเวรของฮอนลอมพอดี ฮอนลอมรอดแต่ว่าลูกน้องหน่วยของเขาตายหมด และวันที่เสากระโดงหักจนวาลี่ต้องตาย ฮอนลอมก็อยู่ที่นั่นด้วย เนอร์เกิลก็เชื่อมากว่าฮอนลอมเป็นตัวซวย ตอนเดินสวนกันก็ไม่ทำความเคารพ แถมยังจงใจเดินชนฮอนลอมอีก กัปตันแจ็คได้เห็นเหตุการณ์พอดีก็สั่งให้จับตัวเนอร์เกิลไปลงโทษ โดยการเฆี่ยนตี เพราะว่าทำผิดกฎของเรือหมอสตีเฟนก็เข้ามาขอร้องให้ลดโทษให้กับเนอร์เกิล แต่กัปตันก็ยืนยันว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ระบบบังคับเรือก็จะเสีย ทำให้เนอร์เกิลโดนลงโทษด้วยการเฆี่ยนตี สิบสอง ที ต่อหน้าลูกน้องเรือทั้งหมด ซึ่งหลังจากเนอร์เกิลโดนเฆี่ยนตี พวกลูกเรือก็ยิ่งเกลียดฮอนลอมเข้าไปใหญ่ จากคนที่ไม่เชื่อว่าฮอนลอมเป็นตัวซวยก็เริ่มจะเชื่อขึ้นมาแล้ว ฮอนลอมได้เห็นสายตาของลูกเรือที่ไม่มีความเคารพเขา แถมยังเกลียดเขาอีก มันจึงทำให้เขานั้นเครียดหนักเข้าไปอีก ฮอนลอมเครียดจนล้มป่วยแล้วในคืนหนึ่งระหว่างที่เบกเน่เข้าเวรอยู่บนดาดฟ้าเรือ ฮอนลอมก็ขึ้นไปบนดาดฟ้าเรือแล้วก็กระโดดน้ำตาย เพื่อหนีปัญหาที่เขาต้องเผชิญกับมัน เช้าวันถัดมา กัปตันแจ็คก็ได้ทราบเรื่องว่าฮอนลอมนั้นฆ่าตัวตาย กัปตันแจ็คก็จัดงานศพให้กับฮอนลอมและกล่าวอโหสิกรรมแทนลูกเรือ ใครที่คิดไม่ดีพูดไม่ดีกับฮอนลอม ขอให้พระเจ้าทรงอภัย พอทันทีที่เสร็จพิธีศพอยู่ๆก็มีลมพัดมา มีทั้งลมและฝน เรือสะพายก็สามารถออกจากเขตอับลมได้ลูกเรือทุกคนต่างดีใจที่ตัวเองรอดตายแล้ว เช้าวันถัดมาระหว่างที่แล่นเรือตามปกติก็มีนกนางนวลตัวอ้วนกลมบินมาที่เรือผู้กองหัวหน้าทหารประจำเรือก็อยากจะกินนกขึ้นมาเขาก็เลยเอาปืนมายิงนกแต่ว่าเขากลับยิงไม่โดนนกกลับไปโดนหมอสตีเฟนแทนหมอสตีเฟนทรุดลงกับพื้นทันทีหมอสตีเฟนโดนกระสุนเข้าที่ท้องบาดเจ็บหนักพวกลูกเรือก็รีบพาหมอไปที่ห้องพยาบาล หมอฮิกกินที่เป็นหมออีกคนของเรือก็ได้เข้ามาดูอาการฮิกกินบอกกับกัปตันแจ็คไปว่ากระสุนฝังเข้าไปในท้องแล้วก็มีเศษเสื้อขาดติดเข้าไปอีกด้วยต้องผ่าตัดออกไม่อย่างนั้นแผลจะเน่าและทำให้เขาตายได้ แต่การจะผ่าตัดก็มีปัญหาอยู่สองอย่างอย่างแรกหมอฮิกกินผ่าตัดไม่เป็นแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะศึกษาเอาจากตำราหนังสือของหมอสตีเฟนส่วนข้อที่สองก็คือการผ่าตัดบนเรือมันทำไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเรือมันโคลงเคงไปมามันอาจจะทำให้การผ่าตัดพลาดไปโดนอวัยวะสำคัญได้และหลังจากที่หมอฮิกกินพูดเสร็จลูกเรือก็เข้ามาแจ้งกับกัปตันว่าพวกเขาพบเรือน่าจะเป็นเรือของอาเคลอนแล่นอยู่ด้านหน้าของพวกเขาตอนนี้กัปตันแจ็คต้องตัดสินใจเลือกระหว่างชีวิตของหมอสตีเฟนหรือว่าจะไล่ตามเรืออาเคลอนต่อสุดท้ายกัปตันก็เลือกชีวิตหมอกัปตันสั่งให้หันหัวเรือกลับไปยังเกาะกาลาปากอสพวกเขาตั้งเต็นท์บนฝั่งแล้วก็เตรียมทำการผ่าตัดแต่ก่อนที่หมอฮิกกินจะผ่าหมอสตีเฟนก็บอกให้ฮิกกินหยุดเดี๋ยวเขาขอทำการผ่าตัดเองหมอสตีเฟนให้คนถือกระจกส่องท้องเขาแล้วเขาก็ทำการลงมือผ่าตัดด้วยตัวเองซึ่งการผ่าตัดก็สำเร็จไปได้ด้วยดีหมอสตีเฟนสามารถเอากระสุนและก็เศษผ้าออกมาได้ สองสามวันต่อมาหลังจากที่หมอสตีเฟนอาการดีขึ้นเบกเน่ก็เข้ามาหาและก็เอาตัวอย่างสัตว์กับสมุดจดบันทึกที่เขาไปทำการสำรวจเกาะมาให้กับหมอสตีเฟนดูตอนนี้เบกเน่สนใจเรื่องชีววิทยาเหมือนกับหมอสตีเฟนแล้วหมอสตีเฟนก็ได้เข้าไปหากับกัปตันแจ็คหมอขอบคุณที่กัปตันช่วยชีวิตเขากัปตันแจ็คบอกว่าเรือที่เห็นวันนั้นอาจจะไม่ใช่เรืออาเคลอนก็ได้และถึงจะไล่ตามในตอนนี้ยังไงก็ไม่ทันแล้วกัปตันบอกว่าเราจะพักที่นี่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็แล่นเรือกลับบ้านพร้อมยกเลิกภารกิจที่จะตามล่าเรืออาเคลอน หมอสตีเฟนเลยใช้เวลาช่วงนี้ทำการสำรวจเกาะตามความฝันของเขาเขาก็ได้มาเจอกับสัตว์แปลกๆมากมายที่ตัวเองไม่เคยเจอมาก่อนหมอกับเบกเน่ไล่จับสัตว์ตัวอย่างหลายตัวเพื่อจะเอากลับไปที่อังกฤษด้วยซึ่งหมอก็ทำการสำรวจไปไกลอย่างมากและเดินข้ามเกาะเข้าไปถึงอีกฝั่งของเกาะแต่ระหว่างที่หมอกำลังทำการสำรวจบนภูเขาอีกฟากหนึ่งของเกาะและหมอก็ได้เจอกับเรืออาเคลอนกำลังแล่นอยู่ใกล้ๆชายฝั่งหมอเลยตัดสินใจรีบกลับไปบอกเรื่องนี้กับกัปตันแจ็คซึ่งหมอก็ต้องรีบกลับทำให้ต้องปล่อยพวกสัตว์ที่จับมาได้ทั้งหมดเพราะว่าถ้าถือไปด้วยจะเสียเวลาเป็นอย่างมากเมื่อพวกเขากลับมาถึงเรือกัปตันได้ทราบข่าวจากหมอแล้วกัปตันก็เข้ามาขอบคุณแล้วก็บอกว่าเขาเสียใจที่หมอสตีเฟนต้องปล่อยสัตว์ที่จับมาได้ไปหมอบอกว่าไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เองและเขาก็ได้สิ่งที่น่าสนใจมาเยอะเหมือนกัน หมอสตีเฟนก็เอากิ่งไม้กิ่งหนึ่งให้กับกัปตันดูหมอก็บอกว่ามันไม่ใช่กิ่งไม้ธรรมดาแล้วส่งแว่นขยายให้กับกัปตันหมออธิบายว่ามันเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่สามารถปลอมตัวให้เหมือนกับกิ่งไม้ได้กัปตันลองดูก็เห็นเป็นแมลงจริงๆและกัปตันก็ได้ไอเดียในการจัดการเรืออาเคลอนขึ้นมา กัปตันสั่งให้ลูกน้องดัดแปลงเรือ เปลี่ยนชื่อใหม่ ทาสีใหม่ ให้กลายมาเป็นเรือล่าปลาวาฬ ส่วนพวกนายทหารก็ให้ปลอมตัวด้วยชุดคนล่าปลาวาฬ แล้วกัปตันก็สั่งให้ลูกเรือสูบไฟให้เกิดควัน เพื่อล่อเรืออาเครอนเข้ามาหาพวกเขา ไม่ต้องตามล่าพวกมัน เดี๋ยวพวกมันก็จะมาหาพวกเขาเอง แผนของกัปตันก็คือ เมื่อเรืออาเครอนประมาทแล้วก็เข้ามาใกล้ เพื่อจะเข้าปล้นเรือของพวกเขา พวกมันจะประมาทไม่มีการเตรียมตัวเพื่อรบ โอกาสนี้หน่วยปืนใหญ่จะทำการยิงใส่เสากระโดงกลางเรือของเรืออาเครอนให้หัก ซึ่งโอกาสก็มีแค่ครั้งเดียว แล้วจากนั้นพลปืนบนเรือก็จะยิงจัดการลูกเรืออาเครอนบนดาดฟ้า แล้วพวกลูกเรือเซอร์ไพรส์ก็จะบุกขึ้นเรืออาเครอน การโจมตีต้องรวดเร็วเพื่อไม่ให้พวกมันตั้งตัวได้ แล้วเรืออาเครอนก็ติดกับพวกเขาจนได้ เรืออาเครอนแล่นเข้ามาเทียบข้าง แล้วก็บอกให้เรือล่าปลาวาฬยอมแพ้ซะ แล้วเรือเซอร์ไพรส์ก็แสดงตัว หน่วยปืนใหญ่ของเรือก็ระดมยิงใส่เสากระโดงเรืออาเครอน จนเสากลางของเรือนั้นหัก จากนั้นกัปตันแจ็คก็นำทหารข้ามขึ้นเรืออาเครอน แต่พอขึ้นมาได้ก็เจอแต่ศพของลูกเรืออาเครอนที่โดนยิงตาย กัปตันสั่งให้ทุกคนระวังตัว แล้วพวกลูกเรือของอาเครอนก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็ระดมยิง ทั้งสองฝ่ายเข้าตะลุมบอนเข้าต่อสู้กัน เบกเน่ควบคุมบนเรือก็สั่งให้จัดการยิงปืนใหญ่ของพวกมันก่อนที่พวกมันจะยิงเรือของพวกเขา แล้วเบกเน่กับหมอสตีเฟนก็ตามบุกขึ้นเรืออาเครอน กัปตันแจ็คกำลังได้เปรียบในการบุกในครั้งนี้ และสุดท้ายกัปตันแจ็คก็สามารถยึดเรืออาเครอนไว้ได้ ลูกเรืออาเครอนทั้งหมดยอมแพ้ กัปตันแจ็คถามหากัปตันเรืออาเครอน พวกลูกเรืออาเครอนบอกว่ากัปตันอยู่ที่ห้องพยาบาล กัปตันแจ็คจึงรีบไปที่ห้องพยาบาล และก็ได้ไปเจอกับหมอของเรือที่กำลังทำการรักษาคนไข้อยู่ หมอแนะนำตัวว่าเขาชื่อว่าดีวิกกี้เป็นหมอของเรือลำนี้ และเขาก็เสียใจที่ต้องบอกว่าเขาไม่สามารถรักษาชีวิตของกัปตันเรืออาเครอนไว้ได้ แล้วจากนั้นหมอดีวิกนี่ก็หยิบดาบขึ้นมาเล่มหนึ่งแล้วก็มอบให้กับกัปตันแจ็ค และเขาก็บอกว่าก่อนที่กัปตันตาย เขาได้บอกให้หมอมอบดาบเล่มนี้ให้กับกัปตันแจ็ค กัปตันแจ็คก็สามารถทำภารกิจสำเร็จได้ กัปตันแจ็คสามารถยึดเรืออาเครอนมาได้สำเร็จ แต่ว่ากัปตันแจ็คก็ต้องสูญเสียลูกเรือไปมากมายเหมือนกัน มีการจัดพิธีศพให้กับลูกเรือที่ตาย แล้วจากนั้นกัปตันแจ็คก็แต่งตั้งรองกัปตันที่มีชื่อว่าทอม ให้บัญชาการเรืออาเครอนแล่นกลับไปที่ฟอร์ตสมาร์ทพานักโทษพวกนี้กลับ ส่วนเรือเซอร์ไพรส์จะไปที่เกาะกาลาปากอสเพื่อหาน้ำและเสบียง และก็ให้หมอสตีเฟนเที่ยวเล่นสักสองสามวัน หลังจากที่เรืออาเครอนแล่นไปแล้ว หมอสตีเฟนกับกัปตันแจ็คก็มานั่งเล่นดนตรีกัน หมอสตีเฟนดูแผนที่เพื่อเตรียมเที่ยวเต็มที่ และหมอก็พูดขึ้นมาว่าน่าสงสารหมอฮิกกินที่ต้องดูแลคนเจ็บในเรือของอาเครอน เพราะเรืออาเครอนมีคนเจ็บมากมาย แต่ว่ามีหมอแค่คนเดียวอยู่บนเรือ กัปตันแจ็คก็บอกว่าเรืออาเครอนก็มีหมออยู่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าดีวิกนีหมอสตีเฟนก็บอกว่าเขาได้คุยกับพวกเชลยแล้ว หมอดีวิกนีตายไปเป็นเดือนแล้ว กัปตันแจ็คได้ฟังก็อึ้งแล้วตกลงคนที่เอาดาบให้กับกัปตันแจ็คเป็นใครกัน ตอนนี้กัปตันแจ็คก็พอรู้แล้วว่าหมอดีวิกนี่มันเป็นตัวปลอม และถ้านิ่งได้ขนาดนั้นตอนเจอกับกัปตันแจ็คครั้งแรก ตัวจริงมันน่าจะเป็นกัปตันเรืออาเคลอนแน่ๆ กัปตันแจ็คจึงรีบสั่งให้หันหัวเรือไล่ตามเรืออาเคลอนไปทันที เพราะถ้าปล่อยกัปตันไว้แบบนั้นเรืออาเคลอนโดนยึดคืนแน่นอน หมอสตีเฟนก็ได้แต่ถอนหายใจ กัปตันแจ็คเห็นเพื่อนผิดหวังก็รู้สึกผิด เขาสัญญากับหมอว่าเดี๋ยวเขาจะพามาใหม่อีกแน่นอน ทั้งสองเล่นดนตรีกันอย่างสนุกสนาน แล้วเรือเซอร์ไพรส์ก็แล่นไล่ตามเรืออาเคลอน แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่องผู้บัญชาการล่าสุดขอบโลก หนังในปี สองพันสาม ครับ สำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ